สนับสนุนรายการโดย สนใจดูดวงกับพี่ปาจ๊ะเอ๋ ดูดวงแบบกราฟชีวิต ดูสิ่งลี้ลับ รับตั้งศาล ถอนศาล ลงนะเมตตา ซื้อขายที่ดิน สนใจติดต่อจองคิวได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม หก หก สี่ ห้า หก ห้า เฟซบุ๊ก จิตสุภาวงศ์ตรี ไลน์ ไอ ดี พี เอ อาร์ ขีดหนึ่งสามศูนย์สาม
พี่ดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องเนตร
มาเข้าเรื่องกันครับพี่ดาครับ
ได้
ผมไม่รู้ว่าผมเขียนถูกหรือเปล่า
ได้ค่ะ เขียนถูกค่ะคำว่าห่วงค่ะ
ห่วงเนาะโอเค
จ้ะ
เรื่องนี้เป็นยังไงพี่ดาเชิญเลยครับพี่
ค่ะขอบคุณมากค่ะเอ่อก่อนอื่นขอสวัสดีน้องเนตรแล้วก็ทีมงานของพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนทุกๆท่านนะคะแล้วก็น้องๆทุกๆคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้เรื่องนี้ย้อนกลับไปประมาณสักสิบสามปี
ครับ
เปประมาณปีสิบสามสิบสี่ปี
อืม
เรื่องนี้เกิดประมาณปีห้าเก้าคุณพ่อได้เสียคือคุณพ่อเนี่ยท่านเกษียณด้วยความที่ท่านเคยทำงานมาตลอดหกสิบปีพอพอเกษียณปุ๊บเหมือนเอ่อคนเคยพูดเลยว่าคนเกษียณแล้วอะมักจะฟุ้งซ่านมักจะคิดมาก
อืม
มักจะขี้น้อยใจอะไรประมาณนี้คุณพ่อก็คือหนึ่งในนั้น
ครับ อืม
แล้วเอ่อช่วงนั้นอะพี่ดาเพิ่งเรียนจบมาได้สักสองปีสองสามปีประมาณนั้นแล้วก็กลับมาอยู่บ้านที่ชัยนาท
ครับ
เอ่อลงทุนแรกที่พี่ดาทำกับคุณพ่อคือทำร้านอาหารเป็นก๋วยเตี๋ยว
อืม
อาหารตามสั่งแล้วก็คุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยคุณแม่ปลูกดอกปลูกไร่ดอกดาวเรือง
อืม
แล้วคุณพ่อปลูกสวนผัก
ครับ
เราก็จะเอ่อเช่าเช่าบริเวณพื้นที่เนี่ยอยู่หน้าบ้านติดถนนติดแม่น้ำเอ่อค่าเช่าในปีนั้นคือปีละหนึ่งพันบาทถือว่าถูกมากๆและทีนี้พอพี่ดาอยู่กับคุณพ่อใช่ไหมคะเอ่อช่วงระยะเวลาที่ขายของนะประมาณสักสามผ่านไปประมาณสักสามเดือน
ครับ
พี่ดาคือเราเราจะทิ้งร้านไม่ได้เราก็ต้องมาอยู่ที่ร้านคุณพ่อก็จะมาที่ว่าเอออีหนูเดี๋ยวเอาขออนุญาตนะคะเอาปืนไปนะลูกติดตัวไว้เผื่อมีใครมาที่ร้านอ่าเราก็มือพึกพกปืนแล้วก็บอกหนึ่ง
อืม
อ่าปืนนี้จุดสองสอง
ครับ
ก็เอ่อติดไว้จนกระทั่งว่า ผ่านไปมาระยะหนึ่ง วันหนึ่งคุณพ่อ เอ่อ แกเดินมาหาพี่ดาช่วงประมาณสัก
อืม
สองทุ่ม
ครับ
แกก็เรียกพี่ดาไปคุย หนู หิ้งพระน่ะ จัดอย่างเดิมนะลูก
อืม
ไหว้ครูประจำปีทำอย่างเดิมนะลูก ดูแลแม่ดี ๆ นะลูก ดูแลน้องดีนะลูก
เออ
ด้วยความที่เราคิ คิด คือเราไม่คิดอะไรไงคะน้องเนตร พ่อจะพูดทำไมอะพ่อก็ดูแลไปสิ
เออใช่
คิดอะไรนักหนา แกก็ว่า แกก็ไม่พูดอะไร แกก็พูดแค่นั้นบอก "เออ ปืนน่ะ ไม่ได้ใช้นานแล้วใช่ไหม?" บอก "ค่ะ" เอามา เดี๋ยวพ่อไปขัดให้ เราก็เดินเข้าไปเอาปืน แม่ก็ถามว่า "พ่อมาทำอะไร?" พ่อ หลวงพี่เราว่า "พ่อจะเอาปืนไปขัดให้" แกก็มองหน้าเรา แกก็บอกสง แกก็คือเหมือนสายตาแกสงสัยบอก "คงไม่มีอะไรมั้ง พ่อแก แกคือ แกเป็นคน พ่อเป็นคนที่รักษาสุขภาพมาก
อืม
เจ็บนิดเจ็บหน่อย คือแกอนามัยมากกว่าพยาบาลหมออีกอะ
ครับ
" เราก็เลยไม่ได้คิดตรงนั้น ก็เลย ห เอาปืนให้แกไป จนกระทั่ง ผ่านไปประมาณสัก ตีห้า พอตีห้าปุ๊บ คุณแม่ก็เข้าห้องน้ำ เราก็เตรียมตัวจะเปิดร้าน ปรากฏว่าแม่บอกว่า ช่วงที่แกเดินเข้าห้องน้ำ คือห้องน้ำของร้านน่ะ อยู่ห่างจากร้านประมาณสัก สองร้อย เมตร
อืม
แกว่าอยู่ ๆ เหมือนมีนกแสกหรือนกเค้าแมวก็ไม่รู้ บินโฉบหัวแก
อืม
แกก็บอกว่า "เฮ้ย วันนี้ไม่ดีเลยลูก ไม่ต้องเปิดร้านหรอก" แกว่างั้น พี่ดาก็ "เอางั้นเหรอแม่ แต่วันนี้วันศุกร์นะ ลูกค้าเยอะ" ก็ว่างั้น เออ แกบอก "ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องเปิดหรอกวันนี้ หยุดเถอะ"
อืม
อ่า พอนี้พอเราหยุดปุ๊บ ตอนเช้า ตอนเช้าอะเราก็ต้องเอากับข้าวไปส่งให้พ่อที่ในบ้าน
ครับ
แล้ววันนั้นน่ะสุกว่า เอ่อ แม่ทำทอดมันหรือปลาเห็ดให้พ่อ
อืม
แล้วเราก็ว่าเดี๋ยวหนูไปตลาดนะ พอดีไปเจอขนม เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ไข่กบอะค่ะ สาคูเขียว
อืม อืม
เอ่อ เขาขายอยู่ ก็เลย ก็เลยซื้อมาถุงหนึ่ง เราว่าพ่อแกชอบกิน ก็เลยซื้อมาให้แก สัก เจ็ดโมง สัก หกโมงครึ่ง พ่อแกโทรมา แกบอก "หนู บอกน้องนะไม่ต้องไปโรงเรียน" เราก็ถาม "ทำไมล่ะพ่อ น้องเพิ่งเปิดเรียน ต้องไปเอาใบเกรด" "เออ น่า เชื่อพ่อสิ ไม่ต้องให้ไป" ทีนี้เราก็ปลุกน้องสาว น้องสาวไปอาบน้ำ พี่ก็บอกว่า "เออ เนี่ยน้อง พ่อบอกว่าไม่ต้องไปโรงเรียนนะ" ไอ้นั่น ไอ้คนเล็กอะ เขาก็ชื่อน้องดาว วันนั้นก็โวยวายใหญ่เลย อย่างงั้น อย่างงี้ อย่างงี้ อย่างนั้น พี่ดาวว่า "เอางี้ เดี๋ยวเอ็งเข้าไปในบ้านนะ ไปอธิบายให้พ่อฟังว่าจะไปทำ ต้องไปทำไม และพูดแกดี ๆ นะ อย่าไปเถียงแก อย่าไป อย่า คืออย่าไปขึ้นเสียงกับแก
อืม
" อ่า น้องสาวก็แบบ "ได้" แล้วน้องสาวก็เดินไป สักพักหนึ่งน้องสาวก็เดินกลับมา พ่อหลับแล้วอะพี่ดา โกนเคาะก็เคาะ อ่ะหลับแล้วเหรอ โอเค พี่ดาก็ไปส่งน้องสาว ช่วงระยะเวลาที่ส่งรอส่งน้องสาวขึ้นรถทัวร์ มันจะมีแมลงวันตัวใหญ่ตัวหนึ่งเกาะน้องสาวไม่แบบคือเกาะตลอดเวลา
อืม
ปัดยังไงก็ไม่ออก จนน้องสาวขึ้นรถไปลงโรงเรียน ว่าแมลงวันแมลงวันตัวเนี้ยมันก็เกาะน้องสาวอีก พี่ดาก็ไม่คิดอะไรก็คือกลับมาบ้าน บอกไปส่งน้องแล้ว แต่มันแปลกนะแม่มีแมลงวันเกาะน้องด้วย ตัวเบ้อเร่อเลย แม่ก็บอกหึสงสัยทวดมึงมั้งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ๆ
ทีนี้พอสัก อ่า เกือบจะแปดโมงละ พี่ดาก็ถือ ก็ถือกับข้าวให้พ่อ ก็เดินไป พอเข้าไปในบ้านนะคะ บ้านพี่ดาเป็นผืน ผืนผ้าสี่เหลี่ยม พอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ เอ้า กลางแจ้งพ่อปลูกปักธูปสิบหกดอก กลางกลางแจ้ง
อืม
ธูปเพิ่งไหม้หมด แล้วพี่ดาเข้าไป ก็เดินเข้าไป เปิดประตูเข้าไปปุ๊บ อ่ะ ไหนก้อยบอกว่าพ่อโกน เอ้ย ไหนน้องดาวว่าพ่อโกนไง ไม่เห็นพ่อโกนเลย ก็คือก็เดินเข้าไป พ่อก็นอนในมุ้งครอบ ใส่ชุดสีขาว พี่ดาก็พ่อจ๋าลุกขึ้นแล้ว กินข้าวเถอะ เนี่ยวันนี้หนูทำปลาเห็ดแล้วก็ขนมหวานมาให้ด้วยนะ พ่อจะกินเลยไหม หนูจัดใส่ให้ เอ่อ พี่ดาก็เดินไป ไม่มีคำตอบ ไม่มีเสียงพูด จนว่า พ่อ พ่อลุกขึ้นเร็ว มากินข้าวแปดโมงแล้ว เดินไปก็ไม่มี ไม่มีสัญญาณตอบรับจากพ่อ
เออ
พี่ดาก็หันกลับไปหาแกในมุ้ง พ่อจ๋า พอคำว่าพ่อจ๋าปุ๊บ พี่ดาเห็นปืน มันอยู่ตรงขมับ
เฮ้ย
แล้วก็อยู่ตรงขมับ แล้วก็เลือดอะ เริ่ม เริ่มจะออกมาแล้วค่ะ เริ่มออกจาก คือซึมที่หมอนแล้ว คือน้องแน่รู้ไหมว่าคำว่าฟ้าถล่มดินทลายแบบ
โอ้โฮ
ทุกอย่างคือมืดไปหมดเลยค่ะ มันเหมือนโลกทั้งโลกมันพังหมดเลยนะน้องเน่
อืม
พี่ดาไม่ได้ยินเสียงแม่ ไม่ได้ยินอะไรเลย พี่ดารู้แต่ว่าพี่ดาต้องหาคนช่วยพ่อ พี่ดาก็วิ่งไปหาน้าชาย
อืม
น้าชายก็กำลังอยู่งานอยู่งาน เป็นงานบุญของบ้านข้างๆอะค่ะ พี่บอกน้าน้าก็เรียกไปน้าชายว่าน้าน้าช่วยพ่อหนูด้วย พ่อหนูยิงตัวตาย น้าช่วยพ่อหนูด้วย ก็ว่าอย่างนั้น พอเขามาปุ๊บ ปรากฏว่ามันช่วยไม่ได้แล้วค่ะ พ่อแกสิ้นใจไปแล้ว
ครับ
พอทำเรื่องของพ่อทุกอย่างผ่านไปหมดปุ๊บ
อืม
เอ่อ พิธีกรรมทุกอย่างคือตอนแรกอะทุกคนลงความเห็นว่าพ่อแกตายไม่ดี คือต้องเอาศพแกไปไว้ที่วัด แต่แม่บอกว่าบ้านหลังนั้นอะคือบ้านของแกเอง
อืม
แกพักน้ำพักน้ำแรงของแกเอง แกสร้างเอง ก็เอาศพแกไว้นั่นแหละ ไม่ต้องคิดอะไรมาก แกก็ว่างั้น พี่ดากับน้องก็คือเอาศพแกไว้ที่บ้าน คืนแรก คืนแรกเนี่ย ทุกคนว่า ทุกคนนะคะ ในงานที่มา เขาอะ เหมือนกับว่า แกว่างานศพอะ มันไม่ใช่เหมือนงานศพนะ มันมีความอบอุ่นยังไงบอกไม่ถูก แกว่าอย่างนั้น จนกระทั่ง เขาเรียกอะไร หมอธรรม หมอธรรมท่านหนึ่งมาที่พึ่ง ที่ครอบครัวพี่ดาเคารพนับถือมากๆเลย
ครับ
แกเดินมาถึงปุ๊บ บอกอีหนู นู่นพ่อมึงรับแขกใหญ่เลย
อืม อืม
คือละสตัน พี่ดาสตันไปพักหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
แกว่า น่ะ ดูสิ แกไม่รู้ตัวมั้งว่าแกไปแล้ว ทีนี้พอ
เออ
พี่ดาเข้าใจว่า คงแค่ คือเหมือน เหมือน เหมือนจิตแกมา เหมือนแกว่า แต่คงจะคิดว่าเขามาทำบุญบ้าน
อืม
พี่ดาก็จุดธูปบอกแกว่า เออ พ่อนี่นะ มาทำนี่นะ รับบุญนะคะ อย่างนี้นี้ เราก็อธิบายไป พอคืนที่สอง ในการสวดศพ รู้สึกคืนนั้นจะตรงกับวันพุธหรือวันอังคาร พี่ดาไม่แน่ใจ มันตรงกับรายการของช่องเจ็ด รายการอะไรสักอย่างหนึ่งตอนกลางคืน ที่พี่ป๋องจัดรายการนะคะ
อืม
พี่ดาจำไม่ได้
อา ครับ คนอวดผี
เอ่อ พี่ดาดู ดูกับน้องสาวก็คือนอนดูกันสาม
อืม
สี่คนแม่ลูก แม่นอนตรง แม่นอนริม พี่ดา น้องสาวคนกลาง น้องสาวคนเล็ก เอ่อ ทีวีน่ะ หัน หันเข้าหาตัวแต่ขวางประตูไว้
ครับ
เอ่อ แม่แกฝัน ฝันว่า พ่อมายืนอยู่ข้างหน้าประตู
อืม
ทีนี้ เอ่อ พี่ดาก็นอนอยู่ สักพักหนึ่งอ่ะ น้อง น้องคือ น้องสาวคนเล็กอ่ะ
ครับ
หัน หันหลังให้เราเลยนะคะ หันแบบ กูนอนแล้ว กูไม่สนใจทีวีแล้ว ประมาณนั้น แม่ก็หันมาว่า เฮ้ย กูฝันเห็นพ่อว่ะ พ่อมึงมายืนอยู่หน้าประตูเนี่ย แม่อย่าพูดสิ หนูกลัว ก็ว่างั้น แกก็เงียบ ทีนี้พอพี่ดาก็หันด้วยความที่ว่า พี่ดาเข้าใจว่าพี่ดาตาฝาด ก็เพ่งมองน้องเนตร
อา
ปรากฏว่าพี่ดาเห็นเป็น เป็นชาย ชายกางเกงสีขาว ยืนอยู่หน้าประตู
ครับ
แต่พี่ดาไม่ได้ คือไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เงยหน้ามองข้างบนนะ เห็นอย่างนั้นปุ๊บ พี่ดาบอกว่า เฮ้ย พี่หลับอะนะ พี่ดาคือเหมือนข่มตาและคุมโปงหลับเลย
อืม
จนน้องสาวว่า ตอนน้องสาวก็ว่ามันก็คือเหมือนนึกแล้ว มันก็รีบปิดโทรทัศน์ ตอนเช้ามาก็ว่า ทุกคนทำไมทิ้งหนูคนเดียวเลยอ่ะ เมื่อคืนนี้หมาก็หอน
อืม
หนูก็กลัวนะ ทีนี้แม่บอกว่าเมื่อคืนนี้กูฝันว่า ฝันว่าพ่อมึงมายืนอยู่หน้าประตู
ครับ
พี่ดากับน้องสาวก็เลยบอกไม่ได้ฝันหรอกแม่ ตรงๆเลยอยู่หน้าประตูเลย ทีนี้ เรื่องเนี้ยมันจบไปแล้ว ทีนี้วันนั้น วันนั้นพอ เอ่อ ด้วยความที่ครอบครัวเราปานกลาง คุณแม่ก็เลยให้สวดศพคุณพ่อแค่สองคืน คืน คืนสุดท้ายที่ ที่ ที่เราจะต้องฝัง เอ่อ สวดคุณพ่อแล้วก็อีกวันนึงต้องพาคุณพ่อไปเผา
ครับ
ปรากฏว่าแม่อะแกเอาโทรศัพท์พ่ออะปิดเครื่องแล้ว ถอดซิมแล้วนะคะ
อืม อืม
ใส่เข้าไปในโลง ปรากฏว่าสองประมาณกี่โมงวะ สวดศพ สวด สวดศพเสร็จปุ๊บ เราเก็บ เก็บของประมาณเกือบเที่ยงคืน
อืม
ไม่ก็ตีหนึ่งนะคะ
ครับ
มีเบอร์คุณพ่อโทรเข้ามา
อืม
เป็นเครื่องของแม่
อ้อ
แม่เขาวาง คือแม่ก็จะวางโทรศัพท์ไว้ที่โต๊ะทีวี ก็เสียง ก็คือเสียงที เสียงโทรศัพท์เข้าที่ ที่เป็นโนเกียค่ะ เข้า เข้ามาปุ๊บ เราก็เดินเข้าไป เฮ้ย แม่มีโทรศัพท์เข้ามา พอเราคว้าปุ๊บ นางนี่โทรศัพท์เกือบหล่นจากมือค่ะ
เออ ๆ
มันพิมพ์ว่าสามี
ฮะ
มันพิมพ์ว่าสามีค่ะ
ครับ
สามีโทรเข้ามา
เฮ้ย
ปรากฏว่าพี่บอกแม่ แม่ พ่อโทรมา ด้วยความที่แม่แกลืมว่าพ่อแกเสีย แกก็บอกว่าก็รับสิพ่อมึงโทรมา จะรับยังไงเราโทรศัพท์อยู่ในโรง ว่างั้น แกคือ แกตกใจแบบตาโตเลย
อ๋อ
พูดจริงเหรอ บอกก็เนี่ยเราก็ชูโทรศัพท์ให้แกดู ปรากฏมันชื่อจริงๆค่ะน้องเนตรว่าชื่อสามีโทรมา
โอ้
เพราะเราเป็นคนพิมพ์ให้แม่เองว่าสามี แล้วพิมพ์เครื่องแม่ว่ามีภรรยา
ครับ
ทีนี้พอตอนเช้าเราก็ต้องทำบุญเช้าใช่ไหมคะ แล้วก็ขึ้นศพไป เราก็บอกน้าชายว่าน้าน้าน้าช่วยเอาโทรศัพท์ของพ่อออกให้หน่อยได้ไหม ทุกคนที่ได้ยินอ่ะเขาว่ามึงนี่พี่เลเอาโทรศัพท์เข้าไปในโรงได้ไง เดี๋ยวพ่อมึงก็โทรเข้ามาหรอกบอก
อืม อืม
ไม่ทันแล้วโทรตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว คือเครื่องนี้ก็คือแดงกันมากเลยบอกโอ้โหเฮี้ยนแล้วเนี่ยเฮี้ยนมากเลยพ่อมึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
บอกโทรศัพท์ปิดเครื่องนะซิมถอดออกแล้ว ทุกอย่างคือถอดออกหมดแบตเบิดคือแยกชิ้นส่วนเลย เครื่องนี้ไม่สามารถโทรออกได้น้องเน่
อื้อฮือ
พอพี่ดาไปเผา ไปคือเอาเครื่องศพไปเผาใช่ไหมคะ
ครับ
เอ่อ รู้สึกว่าพอเผาเสร็จวันที่วันที่สี่เผาวันที่ห้าลอยกระทง ชุดที่จะทำพี่ดาทำบุญเช้าวันวันที่ห้าก็ไม่ได้คิดอะไรแม่บอกว่าหนูเอ่อเอากระดูกพ่อไว้ร้อยวันนะลูกยังไม่ต้องลอยอังคาร
อืม ครับ
พี่ดาก็ตั้งหิ้งไว้พ่อนอกข้างหน้าบ้านไอ้ข้างนอกนอกห้องนอกห้องเป็นห้องโถงอ่ะพี่ดาก็ตั้งหิ้งไว้ก็คือกระดูกพ่อใส่พานไว้นะคะแล้วก็จุดธูปดอกหนึ่งพ่อพ่ออยู่นี่นะเดี๋ยวครบร้อยวันเนี่ยหนูไปลอยอังคารก็
ครับ
อยู่อย่างนั้นปุ๊บปรากฏว่าทุกคนในบ้านจะได้ยินเสียงแปลกๆ
อืม ครับ
จะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเหมือนคนเดิน เหมือนคนทำอะไรรอบๆบ้านนะคะนี่
อืม
และที่สำคัญแมวที่คุณพ่อเลี้ยงไว้อะ มันเหมือนแบบ ด้วยความที่ว่ามันเคยอะค่ะน้องเนตร มันเคยนอนกับพ่อ
อืม
มันขึ้นไปนอนบนพาน พานกระดูกพ่ออะ
ครับ
จนได้บอกว่าไอ้น้องลงมา นั่นมันกระดูกพ่อนะ มันก็มองหน้าพี่ดาแล้วมันก็ไม่ลง ไล่ยังไงก็ไม่ลง อุ้มลงมาแล้วก็ขึ้นไปอีกเหมือนเดิม
เออ เออๆ
จนแม่บอกว่าช่างมันเถอะลูก เอ่อ เรื่องนี้ผ่านไปปักสัก ผ่านไปสักสามเดือน ปรากฏว่าไอ้คนเล็กอะมันพลาด มีน้อง
ครับ
ก็เลยต้องมาทำการผูกข้อต่อแขน บางคนก็จะว่าต้องรอให้งาน เอ่อ ร้อยวันพ่อก่อน อะไรเงี้ย แต่แม่บอกว่าไม่เป็นไรหรอกทำไปเถอะ ถึงยังไงคืออย่างน้อยก็คือให้ทุกคนได้รู้ว่า เออ มีเขามาขอนะ อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าคืนนั้นน่ะ เจ้าบ่าวอะจะต้องมานอนที่บ้านพี่ดาใช่ไหม ก็ให้นอนห้องของน้องสาว ทีนี้พี่ดาก็ให้น้องสาวมานอนห้องพี่ดา เอ่อ ตื่นเช้ามา พี่ดาก็เห็นน่ะว่าไอ้พ่อของหลานน่ะ ตานี่ดำปี๋เลย
อืม
ก็ถามว่า เอ้า เป็นอะไรล่ะ ทำไมตาดำอย่างนั้นล่ะ โอ้ยพี่ผมไม่ได้นอนเลย บอกทำไมอ่ะ พี่จุดธูปบอกพ่อไหมว่าผมมา บอกจุด บอกทำไมเหรอ พ่อมายืนหัวนอนแล้วก็มันมาถามผมว่า
โอ๊ย
มึงมาทำอะไรบ้านกู
เฮ้ย
บอกตั้งแต่ คือตั้งแต่นั้นนะ คือน้องไม่สามารถนอนได้เลยค่ะ
ครับ
เหมือนประมาณว่าพอจะนอนปุ๊บ แกจะต้องมาดึงขา มาดึงแขน
อืม
สามคนที่นอนด้วยกันไม่สามารถนอน นอนได้เลย ต้องนั่งทั้งวัน
อ้อ
ต้องนั่งทั้งคืนเลยค่ะ
โอ้
พอทีนี้ เอ่อ พี่ก็บอกให้ ให้น้องสาวไปจุดธูปบอกว่า เออ นี่นะ มันมีเรื่องแบบนี้นะ เขาจะมาสู่ขอนะ จะต้องผูกข้อต่อแขนนะ พ่อรับหลานรับ รับคนนี้เป็นเขยหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้วันที่ทำ ทำผูกข้อต่อแขนเสร็จแล้วปุ๊บ ปรากฏตอนคืนอ่ะ แกมายืนอยู่ปลายเตียง
อืม
ปลายเตียงของเตียงของน้องสาว
ครับ
ก็มอง คือแกมองตอนน้องสาวว่าในฝันของแก ในฝันของน้องอะ พ่อมองด้วยความเป็นห่วงแต่มองกับมองมองของพ่อของหลานอะ
อืม
คือแบบสายตาที่แบบไม่ชอบเลยประมาณนั้น
อืม อืม
ก็เลยว่าน้องลองจุดธูปบอกพ่อซิ เผื่อพ่อแกห่วง อย่าลืมว่าพ่อแกรักน้องมากแกว่างั้น
ครับ
เออ รู้สึกว่าน้องทำไป น้องก็จุดธูปได้ไม่กี่วันค่ะน้อง น้องเนตร ปรากฏว่าน้องเขยพี่ดา พ่อของหลานน่ะ ไม่สามารถอยู่บ้านพี่ดาได้
อ้อ
ก็ต้องกลับไปอยู่นครสวรรค์
อ้อ
อ่า แล้วทีเนี้ยพี่ดา <tsk> มันก็แปลกเนาะ แต่ก็ว่า อืม พ่อ ไม่มีพ่อละ หนูต้องหางานทำแล้วนะ จะมานั่งอยู่บ้านไม่ได้ จะมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ จะมาทำสวนดอกไม้อย่างนี้ไม่ได้ มันต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ เอ่อ พี่ดาก็ขอพ่อว่า เนี่ยจะไปทำงานนะ จะมาเกาะสมุย พี่ดาก็จุดธูปบอกแก
อืม
ตอนคืน ในฝันว่า
อืม
แกว่าจะทิ้งน้องทิ้งแม่เหรอ จะถามคำนี้ ก็บอกว่าไม่ได้ทิ้งหรอกพ่อ เดี๋ยวหนูส่งเงินมาให้ แต่ถ้าหนูไม่ไป น้องๆจะเอายัง เอาน้องกับแม่จะเอาอะไรกิน
อืม
ก็ว่างั้น ทีนี้พี่ดาก็มาอยู่เกาะสมุย ช่วงที่พี่ดาอยู่เกาะสมุยเนี่ย ปรากฏว่าทุกคนน่ะ ที่อยู่บริเวณบ้านน่ะ จะเจอพ่อหมดทุกคนเลยค่ะ
อา
และที่สำคัญเพื่อนของน้องสาวอะ คือมันจะมาหาน้องสาวบ่อยๆใช่ไหมคะ ปรากฏว่ามันมาช่วงประมาณโพเพ พอโพเพปุ๊บอะ แม่กับน้องอะ ก็คืออยู่ในบ้านแล้ว ปรากฏว่าเพื่อนน่ะเขาขับมาเห็นพ่ออยู่หน้าบ้าน เขาขับบิดหนีไปเลย
อืม
ทีนี้พอเพื่อนน้องเพื่อน เอ่อ น้องสาวว่า ก็โทรไปหาเพื่อนว่า ไหนมึงว่ามานอนบ้านกูไง อะไรประมาณเนี้ยค่ะ นอนยังไงเล่า พ่อมึงอยู่หน้าบ้าน กูเข้าไม่ได้กูกลัว อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม
จนว่า เอ่อ สวนที่พี่ดาเคยทำ ร้านค้าที่พี่ดาเคยทำอ่ะ พี่ดาก็ปิด เพราะพี่ดาอยู่สมุยใช่ไหม ปรากฏว่าทุกคนน่ะ ผ่านมาเห็นคุณพ่อ นั่งขายหนังสือพิมพ์
อืม
เขาบอกว่า ช่วงเวลามาตั้ง เอ่อ ช่วง ถ้าเป็นของช่วงเมษา เอ่อ พฤศจิกา จะเข้าหน้าหนาวแล้ว บรรยากาศมันจะมืดเร็ว และจะเช้า เวลาจะ เวลา เวลาหกโมงเช้าเนี่ย มันยังไม่แจ้งดี
เออ
ก็จะประมาณที่ว่า เอ่อ มันต้องเปิดไฟแสงไฟคือขับรถเครื่องมันต้องเปิดไฟตลอด
ครับ ครับ
ปรากฏว่าแกผ่านร้านพี่ดา แกเห็นพ่อ แกนั่งขายหนังสือพิมพ์ ปรากฏว่า
อ๋อ
ช่วงระยะเวลาที่พ่อเสีย ประมาณสักห้า สามสี่เดือนอะ ไม่มีใครผ่านหน้าร้านพี่ดาเลยนะคะ
โอ้โฮ
อ้อมสายหลังหมดเลย
เออ
เขาบอกว่าผ่านไม่ได้เขากลัว บอกพ่อพี่ดานั่งขายหนังสือพิมพ์อยู่หน้าบ้าน
อืม
เห็นหนูก็ยิ้มให้ เห็นหนูก็ยิ้มให้ หนูไม่เอาหรอก หนูไม่ผ่านหนูกลัว
<chuckles>
หนูยอมอ้อม ก็ว่างั้น บอกขนาดนั้นได้เหรอ
เออ
บอกจริงๆ จน พี่ดาทำงานจน อ่า สัก ปี อะไรวะ ได้มาสัก ห้าหก ปี
อืม
พี่ดาก็เจอแฟน
ครับ
ทีนี้พี่ดาก็พาแฟนกลับบ้าน ก็บอกกับแม่ว่า เออ เนี่ยหนูจะอยู่กับคนนี้นะ ปรากฏว่าแม่บอก อืม ก็แล้วแต่ ว่างั้น โตแล้ว ทีนี้พี่ดาก็พาแฟนอะไปนอน คืนแรกอะ พี่ดาไม่ ไม่ ไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกว่าพ่อมาหรืออะไรเลย แต่แฟนเห็น เห็นด้วยตาเนื้อว่ามีเงาคนน่ะมายืนอยู่ข้างนอกหน้าต่าง
ครับ
แกก็บอกว่า "น้อง พ่อมาเมื่อคืนนี้"
อืม
บอกหือ รู้ได้ไงเป็นพ่อ บอก อ้าว แล้วจะมีใครเป็นรูปร่างผู้ชายยืนอยู่ข้างนอกหน้าต่าง พี่ดาก็ต้องจุดธูปบอกพ่อว่า "พ่อคะ หนูอายุขนาดนี้แล้วนะ หนูขอมีครอบครัว"
อืม
นี่ พอพี่ดาจุดธูปบอก บอกแกว่า เออ ขอแบบนี้นะ แกไม่มาให้พี่ดาเห็นเลย
อืม
นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พี่ดาไม่เคยเจอแกอีกเลย
ครับ
เรื่องก็ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ เราฟังแล้วรู้สึกนะ
อืม
เดี๋ยวย้อนไปนิดหนึ่งพี่ดา เอ่อ คุณพ่อน่าจะเป็นเกี่ยวกับโรคเครียดเนาะ เกี่ยวกับสิ่งสิ่งนี้ขี้น้อยใจนะเราจะสังเกตดูฮะว่าคนที่เขาอายุมากๆเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า เหมือนที่แพทย์เขาบอกหรือคนทั่วๆไปเขาก็สังเกตดูกัน
ค่ะ
พอคนแก่พออายุมากๆเข้าจะกลับกลายมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง จะขี้น้อยใจจะโน่นนี่นั่นอะไรผิดใจนิดก็ไม่ได้โน่นนี่นั่น
ค่ะ ค่ะ
ทำให้บางสิ่งบางอย่างก็กระทำไป แต่ก่อนที่จะทำเนี่ย
จ้ะ
เขาได้สั่งเสียไว้ก่อนโน่นนี่นั่นเนี่ย มันเหมือนเขาตั้งใจเลยนะพี่
ใช่ แต่ช่วงนั้นพี่ดาไม่คิดเลยนะน้องเนตไม่คิดเลยค่ะ
อืม
เพราะแก พ่อแกเป็นคนที่ว่า กลัวเจ็บ
อืม
กลัวเจ็บ กลัว กลัว คือแกกลัวทุกอย่าง
อืม
แก เราจนแกว่า คือแก ค แกมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งว่า "ถ้าพ่อเป็นอะไรไป พ่อจะ มันเป็นภาระของลูก" บอก "เฮ้ย พ่อคิดอะไรอย่างงั้น
โอ้
พ่อ เรามีเกลือกินเกลือ มีพริกกินพริก มียังไงกินอย่างงั้น" ไอ้เราคือพูดตลกเพื่อให้แกหายเครียด
อืม ครับ ครับ
แต่แกไม่เครียด แกไม่ ส ไม่ตลกกับเราไงน้องเนตร
อืม ก็เหมือนกับ อ่า ที่พระท่านเนาะ เคยบอกไว้ฮะ
ค่ะ
การที่ เอ่อ ฆ่าชี ฆ่าตัวตายเนาะก็ต้องวนเวียนอยู่ตรงนั้นเนาะ
ใช่
เราเป็นลูกเราก็ทำได้ดีที่สุด
ค่ะ
ก็คือการทำบุญให้ เออ
ใช่ค่ะ
เท่านั้นเองครับ แต่ เอ่อ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมัน เอ่อ พ่อน่าจะเป็นคนดุ ๆ นะ ในความรู้สึกผมอะ
มาก
เออ
ดุมากเป็น
เออ ไม่งั้นไม่มา ไม่มาบอกมึงมาอยู่บ้านกูทำไม อะไรเงี้ย โอ้โฮ อันนี้มันพีกนะกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ๊ย ผมไม่เคยรู้เลยว่า เอ่อ คุณพ่อพี่ดา เนาะ ก็ทำแบบนี้ครับ
ใช่
เราฟังแล้ว อืม รู้สึกแบบอึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ก็ฟังน้องหยกไปก็เกี่ยวกับคุณพ่อท่านก็เสียเหมือนกันนะครับมาฟังพี่ดาก็
ค่ะ
ก็แบบนี้เหมือนกัน โอ้โฮ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมา หลังจากพี่ดามีครอบครัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ไม่ได้เห็นอีกเลยถูกไหมครับ?
ไม่ค่ะ ไม่เห็นเลย คือพี่ดาเป็นคนที่กลัว เป็นคนที่กลัวผีมาก
อ๋อ
มาก ๆ ถึงมากที่สุด ก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่ง
อ๋อ
พี่ดาความที่ว่าทุกคนเจอหมดแล้ว เหลือพี่ดาคนเดียว
อืม
น้องเนตรรู้ไหม พี่ดาเหมือนคนอกตัญญูนะ
อืม
พี่ดาวิ่งไปหาพ่อที่หน้า หน้า ที่หน้าหิ้งแก จุดธูปดอกหนึ่ง พ่อจ๋า หนูไม่เคยได้โกรธได้เกลียดอะไรพ่อเลยนะ แต่หนูกลัว พ่ออย่ามาให้หนูเห็นเลยนะ หนูขอร้อง
อืมอืม
แล้วพี่ดาก็จุดธูป ปักธูปไป ตั้งแต่นั้นมาแกไม่เคยมาให้พี่ดาเห็นเลย
อืม ไม่ใช่อกตัญญูหรอกครับ ความกลัวเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับการอกตัญญูพี่
<chuckles>
ทุกคนมีสิทธิ์กลัวกันได้นะ
อืม
อย่า อย่าบอกเลยว่าเป็นพ่อเป็นแม่แล้วเราจะไม่กลัว
จริง
ไม่จริงครับ คนกลัวผีก็คือคนกลัวผีนี่แหละ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น
ใช่
เอ่อ ใครที่ไหน หรือจะเป็นญาติพี่น้องเรา เราก็กลัว เออ
มาก
การที่เขาเสียไปแล้วอยู่ดี ๆ เขามาให้เห็นเนี่ย มันเป็นเรื่องผิดธรรมชาติถูกไหมครับ
ใช่
เออ มันก็มีสิทธิ์กลัวกันได้ ผมเองก็กลัว ไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะครับ
พี่ดาเป็น พี่ดาเป็นคนที่กลัวผีมากมากถึงมากที่สุดเลยอะ
เออ เออ แต่ชอบฟังเรื่องผีถูกไหม?
ไม่อยากเจอ ถูกต้อง
<chuckles> เออ เนี่ย เอ่อ ถาม ร้อย คนก็จะตอบอย่างเงี้ยครับ อืมกลัวผีมากเลย
ค่ะ
แต่ แต่ชอบฟัง เออ
จริง ๆ ๆ ชอบฟังจริง
เออ <chuckles> ครับ ชอบฟังไม่พอนี่
<chuckles>
มีเรื่องเล่าด้วยเนี่ย อันนี้ เออ นะครับ
มี มีเยอะ แต่ว่าต้อง ข ขอเรียบเรียงก่อน เพราะว่าบางทีเนี่ยเรื่องบางเรื่องต้อง
ได้
ร ต้องเรียบเรียงอีกเยอะ พี่ดาขอ ขอวางอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เรื่องนี้สมัยพี่ดาเด็ก ๆ เลยประมาณสัก
อืม
สิบ สิบสองสิบสาม
ครับ
พี่ดาอยากเห็นเปรต พี่ดาก็เลยทำ
หือ
จริง เดี๋ยวพี่ดาหาเวลาว่างทักข้อความไปหาน้องเนตรนะคะ
ได้ อยากฟังพี่ดา
ได้ค่ะ
เออ
จ๋า
นะ ยังไงก็เรียบเรียงเนาะ
ได้ค่ะ
เออหลาย
จ้ะ
ๆ คนรอฟังพี่ดา
ได้ค่ะ
อา วันนี้ขอบคุณมากนะพี่ดานะ ที่นำประสบการณ์
ค่ะ
เอ่อ ต้องเรียกว่าเป็นประสบการณ์ตรงเลยมาเล่าสู่กันฟังนะพี่นะ
จ้ะ ค่ะ
ยังไงก็ให้สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็ขอให้กิจการการงานเจริญรุ่งเรืองนะพี่นะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับพี่
ค่ะ